เอ้ยเอ้ยระวังหัวด้วยนะ
เพื่อนๆ
เลยระวังหัวด้วย
วันนี้เราจะมาชมสวนอันนี้ต้นมะกรูด อันนี้ต้นมะกรูด นี่ใบเตย อันนี้สวนหลังบ้านเรานั่นก็คือบ้านยายน้อยยายภาพยายปอกกัน เป็นสวนมะพร้าวอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้ยักษ์ พาไปดู
โห
นี่เห็นป่าใบเตยไหม เอาไปต้มข้าวโพดขาย เฮ้ยหน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์นี่หน่อเท่าคนเลยเห็นไหมอันนี้ตัวเราอันนี้หน่อไม้เห็นไหม นี่แบบว่า โอบอะคิดดู ไม่มิดอะ นี่เห็นไหมโอ้ ยเท่าขาคนเลยอะโอ้นี่น้องแก้มเห็นไหม
โอ
โอ้้ยเต็มเลย
ใหญ่กว่าหน้าใหญ่กว่าตัวคนน่ะ
โอ้อันนี้ตัดกินตั้งเยอะเลยนะโอ้ นี่ อุ้ย
ป้าอ้วนมากเลย
อ้วนมากเลยยุงเยอะมากเลยโอ้
ยุงเยอะด้วยอ้วนด้วย
เนี่ยเราจะไปเผาเราจะทำหมกหน่อไม้เดี๋ยวเราจะทำหมกหน่อไม้เพื่อนๆดูอีกนะ นี่ที่บ้านเราปลูกหน่อไม้เยอะ ทำไมเรามีแต่คลิป หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ใช่ไหมบ้านเราปลูกหน่อไม้เยอะอันนี้ส่วนหนึ่งนะเพื่อนๆยังมีหน่อไม้สามฤดูอีก ยุงเยอะมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยเราจะมาสับอันนี้ไปเผาแล้วก็จะทำหมกหน่อไม้กับแกงหน่อไม้มันสดมากเลยนี่โอ้ย เยอะมากเลย นี่กำลังเกิดเลย โอ้ นี่ดูลำต้นมันสูงๆนู่น มัน5 นาที เอาไปทำเชื่อมมัน
มันทำไมถึง5 นาทีอะป้าเป้
หมายถึงว่านึ่ง5 นาทีมันก็สุก แล้วก็ไปทำเชื่อมมันที่ยายน้อยทำขนมมันไงอันนั้นต้นขี้เหล็ก
อ๋อ ไหน
มีแม่น้ำ
โอ
เดินไม่กลัวงูเลยเนาะ
้ เออเดินแบบไม่กลัวงูเลยอะ
นี่แม่น้ำแม่น้ำเพื่อนๆแม่น้ำบ้านเรา นี่หลังบ้านเป็นแม่น้ำนี่อันนั้นถนนหลวงทางหลวง ไปเส้นนั้นน่ะก็คือเลยภูเรือไปภูเรือด่านซ้ายเชียงใหม่ เนี่ยเส้นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะที่เราชี้ไปนั่นคือถนนหลวง ทางหลวง ทางหลวงแผ่นดิน เห็นแม่น้ำไหมเห็นแม่น้ำหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล
เห็นหรือยังเห็นห้รือยัง
ว ทุกคนเห็นแล้ว
เฮ้ยต้นกลุ่มเดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บกลุ่มดีกว่า
ใช่
เฮ้ยนี่มีดอกกระดุมทองเต็มเลยบ้านเราอ่ะ นี่ดอกกระดุมทองเห็นเหรอ นี่มีทุกอย่างเลยจ้าดอกกระดุมทอง ยายปลูกมันแก้วเหรอ
หืม
เฮ้ยนี่มันแก้วนี่เราถามยายดีกว่าว่าขุดได้หรือยังเนาะเฮ้ยน้องแก้ม
เฮ้ย
เฮ้ยเราถามยาย
เฮ้ยอันนั้นน่ะ เฮ้ย
อันนี้พัดบียุงนะเนี่ย
ยุงเยอะจ้ะ
ใช่ พัดบียุงเฮ้ยต้นขี้เหล็ก เดี๋ยวมาเก็บขี้เหล็กไปแกง น้องแก้มช่วยเผาหน่อไม้หน่อยนะ
โอเค
นี่เพื่อนๆเห็นหน่อไม้ไหม เห็นไหม นี่เห็นหน่อไม้หน่อนี้ไหม นี่บอกแล้วบ้านเราป่าหน่อไม้เยอะนี่เห็นไหมอะไรหน่อย ที่แบบว่าทุกคนน่ะ จะเห็นในคลิปว่าทำไม สาวเลยพาเลาะกินเที่ยวเล่นอ่ะแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ต้มหน่อไม้อะไรเงี้ยทำไมชอบทำใช่ไหมชอบกินด้วยเพราะว่าที่บ้านก็ปลูกเห็นปะ
ใช่ นั่นคือความหมายของชื่อเนาะ
โอ้ ดูนี่ดิ
เฮ้ยมันทำไมนอนลงอย่างนั้นน่ะ
นี่ ขนาดนอนลงก็ยังเกิดเลยเพื่อนๆเห็นไหม เยอะจัง นี่เห็นแม่น้ำไหม เห็นแม่น้ำไหมตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำหลังบ้านเรา หลังบ้านเรา เดินลงไปได้นะเนี่ยเพื่อนๆ เรายังไม่แก่นะเราเดินแบบนี้โดยไม่ต้องเดินลงไปไม่ต้องใช้ไม้เท้าอะไรเลยนะเพื่อนๆเดินเร็วๆเลยนะเนี่ย นี่ โอ้ยสดชื่น
ได้บรรยากาศมากเลย
เห็นไหม อีแม่น้ำบ้านเรา มาปิกนิกตั้งแคมป์นอนข้างแม่น้ำไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ร้านต้นกล้ามปู
ก่อนกลับ
ก็ขอบคุณทุกคนมาก เราเริ่มคลิปนะ เผื่อคนที่เพิ่งมาติดตามเรา เราจะบอกว่า เมื่อก่อนอ่ะ เรามานั่งเล่นตรงริมน้ำนี่แหละ คนเดียวนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเพลินๆแล้วเราก็ถ่ายรูปแม่น้ำนี่แหละคลิปแรกอะไปดูได้นะเพื่อนๆไม่รู้จะหาแต่ไว้ นั่นแหละเราก็ถ่ายแม่น้ำไปเรื่อยๆแล้วเราก็พูดในวิดีโอว่าเอ้ยอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากถ่ายคลิปลง YouTube จังซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อัพคลิปลง YouTube อะทำยังไงคือไม่ได้ศึกษาไง แล้วจากวันนั้นย้อนมาวันนี้ตอนนี้มีคนติดตามเรา 1,000 คนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะรักเพื่อนๆทุกคนเลยก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากับแม่เราด้วยนะคะเพื่อนๆช่องของเราก็ดูเราได้อะไร ก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ถ้าจะบอกว่าได้อะไรเราไม่ใช่ผู้มีองค์ความรู้ขนาดนั้นก็ดูเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ